เป็นไง
ใช่
วันนี้นะคะเราจะไปไหนกัน
เราจะไปขอนแก่นค่ะ
เราไปขอนแก่น
ค่ะ ฉันบอกละช่องแรก ฉันบอกจากช่องที่สาม
ลูกหลาว อันยอง วันนี้นะคะเราจะไปไหนกัน
เราจะไปขอนแก่นค่ะ
เราไปขอนแก่น
ค่ะ ทำไมไม่มีที่นั่ง
ไหนคนไหนทำนม
คนนี้ค่ะ
วันนี้พาลูกหลานไปทำนมนะคะ
ไม่น่ารีบตื่นเลยอะยุงชุมใช่
ลืมเหมือนกัน
เออ วันนี้เราจะพาไปทำคอนเทนต์มอขอนะคะไม่รู้จะไปถึงมอขอไหมแต่แน่ๆแก่นนครยืนหนึ่ง
ไปแล้วนะคะ
โปรดทราบที่นี่สถานีขอนแก่นที่นี่สถานีขอนแก่น และผู้โดยสารมีความจะลงสถานี
ไม่ได้กลับมาห้าปี ทำ back home แล้วอันนี้พร้อม
นี่ล่ะ ครั้งแรก
เหนื่อยมากค่ะ นอนเหนื่อยมาก
ก็คือนอนหลับสบายกับเพื่อน
นอนหลับตลอดทางเลย
ทั้งคู่เลยมึงสองคนหลับทั้งคู่เลยกูแบบนั่งแต่มอง
เนี่ยแต่เนี่ยสบายกับเพื่อนไง
กูแบบมองแบบเออมึงก็หลับกันสบายเนาะกูแบบปวดคอชิบเป่งเลย
ไปประมาณ <laughs> แต่สวยอ่ะในกล้องยังสวยเลยดูสิ
เออ
โอ้
สวยสวยสวย welcome to ขอนแก่นนะทุกคน
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่สี่
ไม่ได้ว่า เขาจะไปแล้วค่ะ
เมื่อกี้มีพี่พนักงานบอกว่าเข้าไปนั่งรอข้างในได้เลยนะคะ
เขาจะไปแล้วอ่ะบ๊ายบายกันเถอะ
สาธุ
How to ความรู้สึกก่อน
กลัวค่ะ
เออ
ตอนนี้กลัวมากค่ะ
ใจเต้นตุ่มๆแล้วนะคะ
เจอหลังทำคลินิกนะคะ
เจอกัน
เจอกัน ตั้งใจ
โอ้
ตั้งใจมาทำ อยากทำบ้างเหรอ
ครับ นมก็มีเนี่ย นมก็มี
อยากทำ
พักก่อนนะคะ เอ๊ะ
กูตามไปกินข้าวไง
เออไปกินข้าวกันนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนขอนแก่น
แก่นวันนี้จะพาไปกินข้าวร้านเป็นร้าน signature ประจำของแก่นนครเด็กเด็กแก่นนครจะต้องรู้
คุณเป็นเด็กแก่นนครเหรอ
มีผัวอยู่นี่แล้วกัน
โอ้ยแรง โอ้ย ยังไม่ยังไม่ไอ้นี่เลยอะ หน้าโดนลมโดนอะไรบนรถไฟมา ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไรเลย เอออยากกินชา เอา เอาร้านชาปิด เอาไม่ใช่ร้านนี้ ร้านนี้ปิด โอ้ยแรงแท้
ถึงแล้ว
นี่ไง มาแล้วลูกหลาว เป็นไงคะ ปุยเย่ไหม
ปวดเวอร์
กลัว
กูเพิ่งหลับค่ะเมื่อกี้
เขาเชื่อกันเหรอ นั่งแกะกลับไม่ไหว
ทำกี่ซีซีนะลูก
ไม่ไหวเลย ไม่ไหว
อะไรนะ อะไรนะ
นั่งแก๊ปกลับ
โอเค
เดี๋ยวนะ
ไม่เอาตา
นั่งแก๊ปไปไหน
ไหวไหมคะ
จะเป็นลมค่ะ
รู้สึก จะเป็นลมก็คือคน
เวียนหัวมาก
คนรออะหลับเป็นตาย
สงสาร เราอะไม่เป็นไรเพราะเราก็แบบไม่ซีเรียสแต่อีชานมอะ
เออ
<laughs> อีชานมอะนั่งกินจนหลับอะมันยานอนหลับหรือเปล่าวะ
โอเค
โอเค
มาอย่าง
รอ ยังค่ะ รู้แหละว่าอยากนอน
คอนเทนต์
นี่แล้วเราก็ซื้อบัตรเลยซื้อ รถไฟค่ะกลับแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้น
มันคืออะไรอะนั่งอยู่ระหว่างป้ายทางการ
ตุย น้องก็คือแบบเหม่อ
มึงไหวไหมก้อน ไหวไหม
นี่ดอกโลกโลกหมุน
นี่
<laughs>
อืม
นี่แหละเนาะเขาถึงได้บอกว่ามาทำนมหรือมาทำอะไรอ่ะ มันต้องมีเพื่อน
แป๊บนึงนะเราลิฟต์เขาไม่ให้ใช้บริการ
อ้าว
มึง
อ้าว ชิบหายแล้ว
ชิบหายกันหัวแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไม่รู้
เป็นไง
ใจ
ตายแล้ว รับไม่ได้ เมื่อกี้จะได้เมื่อกี้ได้ข่าวว่าอ้วก กำลังกลับกันแล้วนะคะ ถึงอุ๊ยสภาพอะ
ผมไม่ไหวแล้วค่ะ น้องก็ตายแล้ว
ผมบอกว่าประมาณหลาย อยากให้เห็นเดฟทำ
เดี๋ยวพอเราถึงเราก็จะตัดจบเลยนะทุกคนเพราะว่าตุยมากไม่ไหวแล้ว จริง
ได้
ตุยตุยแค่น้องที่ตุยแค่น้องเตยไม่พอนะคะที่สองคนนี้ก็ตุยพี่เลี้ยง
ได้
But you let me see it. You won't let me be.